สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่อง Diffy Family วันนี้จะพามากินน้ำมะพร้าวกัน อากาศร้อนร้อนมาก
วันนี้เราจะกินน้ำมะพร้าวเย็นๆกันนะครับ ได้แล้วครับดิฟฟี่น้ำมะพร้าวเย็นๆ
เย้ ขอบคุณครับ อร่อย ใส่เกลือ
แม่แม่ชิมมั่ง
อืม
อร่อยไหม
อา อร่อย
อืมอร่อย
อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Diffy Family ด้วยนะ บ๊ายบาย